นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้อีกข่าวหนึ่งนะโอ้โหแฟนบอลเอเวอร์ตันครับทอฟฟี่สีน้ำเงินมาตามนั้นครับรวมตัวกันเกือบ100คนครับเดินขบวนไล่โมชิรีนะประธานของสโมสรนะครับ แฟนบอลเอเวอร์ตันกว่า100คนครับรวมตัวกันตามนัดหมายครับที่หน้าสนามกูดิสันพาร์คเพื่อเดินขบวนไล่ฟาฮัดโมชิรีครับเจ้าของสโมสรและบอร์ดบริหารให้พ้นจากตำแหน่งสักทีนะครับตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ครับเอเวอร์ตันเนี่ยปล่อยริชาร์ลิซอนครับกองหน้าตัวเก่งให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยค่าตัว60ล้านปอนด์ขณะที่ขาเข้าเนี่ยเพิ่งเซ็นฟรีเจมส์ทาคอฟสกี้ครับมาเสริมทัพเพียงรายเดียวทำให้กองเชียร์เนี่ยเกิดความกังวลและรวมไปถึงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแผนสร้างสนามใหม่ของทีมด้วยนะครับ กลุ่มแฟนบอลของเอเวอร์ตันกลุ่มหนึ่งครับแสดงความไม่พอใจในการทำงานของโมชิรีกับบอร์ดบริหารมาตลอดซัมเมอร์และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนเจ้าของทีมพร้อมกับนัดรวมตัวประท้วงในวันนี้นะครับ รายงานเนี่ยก็บอกว่ามีแฟนบอลประมาณ100คนครับเข้าร่วมการประท้วงในวันนี้โดยเริ่มต้นที่รูปปั้นของ Holy Trinity นะครับพร้อมแขวนป้ายที่ประตูของโบสถ์เซนต์รุกนะครับ หลังรวมตัวกันนาน15นาทีครับเพื่อถ่ายภาพกิจกรรมนะครับพวกเขาเนี่ยก็เดินไปรอบสนามกูดิสันพาร์คในระหว่างการเดินขบวนนั้นบรรดาแฟนบอลครับร้องเปล่งเสียงว่าไล่บอร์ดบริหารและซูเปอร์แฟรงค์แลมพาร์ดโดยใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจะถ่ายรูปครับที่รูปปั้นของดิกซี่ดีนนะครับผมอีกครั้งแล้วก็สลายตัวกันไปนะครับโอ้โหอันนี้ก็คือการประท้วงนะครับรวมตัวกันครับของกลุ่มแฟนบอลเอเวอร์ตันกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่พอใจของการทำงานบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันเองนะครับพร้อมที่จะขับไล่เจ้าของสโมสรด้วยนะครับอย่างฟาฮัดโมชิรีนะครับทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยกับการประท้วงในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้ครับสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย